เอาน้ำเย็นใส่น้ำแข็งเข้าไปด้วยนะ แล้วก็สาดใส่ให้กับเพื่อนนะครับ อยากกะจะสนุกสนาน แต่พอสาดปุ๊บร่างกายเราเนี่ยหลอดเลือดเรามันหดตัวแบบเร็วรุนแรงนะครับ เสี่ยงที่จะเป็นอันตรายได้เหมือนกัน ช่วงสงกรานต์นะครับ ก็คืออยู่ในช่วงหน้าร้อนของไทยเรานี่เองนะฮะ หน้าร้อนสิ่งที่เราต้องระวังก็คือพวกโรค heat stroke หรือเจอความร้อนของแดดที่มันมากเข้ามากเข้าเนี่ยอาจจะทำให้เราเป็นลมได้ ความร้อนในร่างกายมันสะสม บางคนมีความเครียด ความเครียดก็ทำให้มีอาการเป็นลมได้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเลยก็คือ อย่าอยู่กลางแดดนานเกินกว่า 15 นาที พยายามหาร่มมากาง พยายามอยู่ใต้ร่มไม้ พยายามดูอุณหภูมิร่างกายเราด้วยนะครับ ไม่ให้ร้อนเกินไป ดื่มน้ำเยอะๆในช่วงหน้าร้อน ส่วนตอนเล่นสงกรานต์เนี่ยก็ต้องระมัดระวังว่าบางคนเนี่ยเอาน้ำเย็นใส่น้ำแข็งเข้าไปด้วยนะ แล้วก็สาดใส่ให้กับเพื่อนนะครับ อยากกะจะสนุกสนาน แต่พอสาดปุ๊บร่างกายเราเนี่ยหลอดเลือดเรามันหดตัวแบบเร็วรุนแรงนะครับ เสี่ยงที่จะเป็นอันตรายได้เหมือนกัน คนที่ไปเล่นสงกรานต์เนี่ยก็ต้องพยายามปรับให้ร่างกายเราเนี่ยมีทั้งความร้อนความเย็น ให้เอาน้ำเย็นๆมาลูบตลอดเวลา อย่าปล่อยให้ร้อนเกิน พอร้อนเกินปุ๊บโดนสาดน้ำเย็นใส่เนี่ยอาจจะทำให้ร่างกายเราช็อกได้ ก็ระมัดระวังเรื่องนี้ ส่วนคนที่เป็นผู้สูงอายุเวลาเล่นก็เล่นแต่พอดี ทีนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ดูแลตัวเอง ถ้ามีอาการเวียนศีรษะขาดน้ำก็ดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆด้วย สำหรับสงกรานต์ปีนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยดูแลสุขภาพ เดินทางปลอดภัย มีสติก่อนจะขับรถ มีสติในการเล่นน้ำด้วย สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ 泼水节快乐ครับ